คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็ให้มาชมหินประหลาดนะครับ เป็นลักษณะสีดำแล้วก็ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นสีดำแวววาว นะครับ เพิ่นเจออยู่ในทุ่งนา อยู่ในป่า แล้วก็ มีลักษณะเหมือนมีหัว แล้วก็มีหางนะครับ ส่วนตัวหางก็น่าจะถูกรถเหยียบแล้วก็หักไปนะครับ ก็จะมีส่วนหางที่ถูกแตกหักออกมาแล้วก็มีส่วนหัว ความยาวก็ประมาณ ไฟแช็ก นะครับ ส่วนที่หักออกมาก็มีความ แวววาวนะฮะข้างในก็จะเป็นเนื้อสี เรียกว่าสีนิลนะครับ จะว่าสีดำก็ไม่เชิงนะฮะออกไปทางสีนิล ก็ไม่ทราบว่าเป็นหินชนิดใดนะครับท่านใด ที่ทราบหรือว่ารู้ก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับ มีความวาววับอยู่ในตัว ความแข็ง นี่นะครับ พอหมุนไปจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นหัว อันนี้ส่วนเป็นหัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหางที่แตกหักออกมานะฮะ เป็นส่วนหางนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นหินชนิดใดนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหางที่แตกออกมานะครับก็ ลองสังเกตดูครับ นี่ครับหมุนดูให้รอบๆว่าเป็นยังไง